สวัสดีค่ะ คณิตครูโอค่ะ คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เราจะมาพาทำแบบฝึกหัด หกจุดสอง หน้า สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด กันค่ะ แบบฝึกหัด หกจุดสอง นะคะ สร้างเส้นตั้งฉากตามข้อกำหนด ข้อหนึ่ง สร้างส่วนของเส้นตรงจอชอตั้งฉากกับเส้นตรงปปที่จุดจอ อ่า นี่เป็นตัวอย่างนะคะ นะ ให้นักเรียนใช้ไม้ฉากนะคะ สร้างเส้นตั้งฉากได้เลยค่ะ ต่อไปข้อสอง สร้างส่วนของเส้นตรง เอ็น แอล ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี นะคะ ดังตัวอย่างเลยค่ะ ใช้ไม้ฉากเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้มุมมันตั้งฉากค่ะ ข้อสาม สร้างส่วนของเส้นตรง เอ อี ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม ที่จุด S ดังตัวอย่างเลยค่ะ มีจุด S นะคะ เป็นจุดตัดค่ะ ข้อสี่ สร้างเส้นตรงบย ตั้งฉากกับเส้นตรงวสที่จุดกนะคะ ดังตัวอย่างเลย ตัดกันที่จุดก นักเรียนสามารถสร้างเป็นเส้นตรงไม่ต้องเอียงเหมือนตัวอย่างก็ได้นะคะ ใส่ลูกศรให้พร้อมให้เรียบร้อย ต่อไป ตรวจสอบเส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ถ้าตั้งฉากกันแล้วให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากด้วย ข้อหนึ่ง มีส่วนมีเส้นตรง อี เอฟ กับเส้นตรง ซี ดี ตัดกันที่จุด H สังเกตได้ว่าที่จุด H นะคะ จะไม่ตั้งฉากกัน เพราะจุด H เนี่ยไม่เป็นมุมฉากนั่นเอง ต่อไปข้อสอง ง่ายมากเลย มีเส้นตรง เอ็ม โอ และเส้นตรง ไอ เค ตัดกันที่จุด R สังเกตสัญลักษณ์ตั้งฉากนะคะ สีแดงๆตรงนี้ แสดงว่าเส้นตรง เอ็ม แอล ตั้งฉากกับเส้นตรง ไอ เค ที่จุด R เป็นมุมฉากค่ะ ต่อไปข้อสาม มีส่วนของเส้นตรง พี คิว ตัดกับเส้นตรงส่วนของเส้นตรง ที วี นะคะ ที่จุด Y สังเกตได้ ว่าสองเส้นตรงนี้จะไม่ตั้งฉากกันเพราะจุด Y ไม่เป็นมุมฉากนั่นเอง ต่อไปข้อสี่ค่ะ มีส่วนของเส้นตรง เอ็น พี ตัดกับส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ นะคะ ที่จุด S สังเกตได้ว่าโจทย์มีเส้นตั้งฉากสีแดงๆ ดังนั้นเราจะบอกได้ว่าสองเส้นนี้ตั้งฉากกันที่จุด S โดยที่จุด S เนี่ยเป็นมุมฉากค่ะ ข้อห้านะคะ มีรังสี บี ดี นะคะ ตัดกับรังสี อี จี ที่จุด K สังเกตสัญลักษณ์เหมือนกันว่ามีมุมฉาก ดังนั้นเส้นสองรังสีสองเส้นนี้จะตั้งฉากกันที่จุด K โดยที่จุด K เป็นมุมฉากค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เรื่องเส้นตั้งฉาก โอเค วันนี้ครูโอไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ